สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ อี พี นี้พิกุลมีสิบล่างมาฝากเพื่อนๆสองสูตรนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรที่หนึ่งกันนะคะ สูตรที่หนึ่งเข้ามาแล้วสิบกว่างวดนะคะ พิกุลเอามาให้ดูสิบงวดนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดแรกกันนะคะสี่บวกหกเป็นศูนย์นะคะศูนย์ สาม หก เก้า สอง สิบล่างออกศูนย์นะคะศูนย์งวดต่อมานะคะหกบวกหกเป็นสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะคะ ออก แปด เจ็ดนะคะ หลักสิบของเราเข้าแปดงวดต่อมานะคะหกบวกสามเป็นเก้านะคะเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง ออกสอง ศูนย์นะคะ หลักสิบของเราเข้าสองนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะหกบวกสี่นะคะศูนย์ สาม หก เก้า สอง ออกศูนย์ หกนะคะ หลักสิบเข้าศูนย์งวดต่อมานะคะหกบวกสามเป็นเก้านะคะเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง ออกเก้า หนึ่งนะคะ หลักสิบของเราเข้าเก้านะคะงวดต่อมานะคะสี่บวกหกนะคะศูนย์ สาม หก เก้า สองนะคะ ออกสอง หก หลักสิบเข้าสองนะคะงวดต่อมานะคะหกบวกสามนะคะเป็นเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง ออกห้า ศูนย์นะคะ หลักสิบเข้าห้างวดต่อมานะคะงวดต่อมาหกบวกหนึ่งนะคะเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า ออกหก สามนะคะ หลักสิบเข้าหกทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้นะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ ใช้หลักร้อยนะคะสองครั้งนะคะแปดบวกแปดเป็นหกบวกด้วยหลักสิบนะคะสิบท้ายครั้งที่สองนะคะแปด หกบวกแปดเป็นสี่นะคะ สูตรนี้นะคะ บวกสามบวกสามบวกสามแล้วก็บวกสามนะคะ บวกไปทีละสามนะคะเพื่อนๆสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกนะคะสี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก ออกสาม หนึ่งนะคะ หลักสิบของเราเข้าสามทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ เรามาดูนะคะว่าได้เลขอะไรนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะ ให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆ หลักร้อยนะคะสองครั้งสามบวกสามเป็นหกนะคะ หลักสิบนะคะหลักสิบท้ายครั้งที่สองศูนย์ ก็จะได้หกนะคะเพื่อนๆ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะคะ นี่สูตรที่หนึ่งของเรานะคะก็จะได้หกเก้าสองห้าแปด เรามาดูสูตรที่สองกันนะคะสิบล่างสูตรที่สองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เดินยาวนะคะเข้ามามากกว่าสิบงวดนะคะพี่กุลเอามาให้ดูแค่สิบงวดนะคะ สองบวกหกเป็นแปดนะคะเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง แล้วก็หนึ่งนะคะแปดหนึ่งหนึ่งเป็นศูนย์ สองสี่หกแปดนะคะออกศูนย์หก เข้าศูนย์นะคะ หลักสิบงวดต่อมานะคะสองกับสามเป็นห้านะคะแปดกับแปดเป็นหกแล้วก็หนึ่ง ห้าหกหนึ่งเป็นสองนะคะสองสี่หกแปดศูนย์ออกแปดเจ็ดนะคะ หลักสิบเข้าแปด งวดต่อมานะคะห้าศูนย์หนึ่ง หกแปดศูนย์สองสี่นะคะออกสองศูนย์ งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ แปดห้าหนึ่งเป็นสี่หกแปดศูนย์สองออกศูนย์หกนะคะ หลักสิบเข้าศูนย์ งวดต่อมานะคะห้า สี่ หนึ่ง ก็จะ แปดนะคะเป็นแปด แปดสี่หนึ่งเป็นสามสี่เจ็ดเก้าหนึ่ง ออกเก้าหนึ่งนะคะ หลักสิบของเราเข้าเก้า งวดต่อมานะคะเพื่อนๆหนึ่งนะคะสองแล้วก็หนึ่ง ก็จะเป็นสี่หกแปดศูนย์สองออกสองหก งวดต่อมานะคะ ห้า สามหนึ่ง เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะคะออกห้าศูนย์ เอาละทีนี้เรามาดูงวดต่อมากันนะคะเพื่อนๆแปดบวกแปดเป็นหก สองบวกห้าเป็นเจ็ด แล้วก็หนึ่งนะคะ เป็นสี่หกแปดศูนย์สองออกหกสามนะคะหลักสิบเข้าหก ทีนี้เรามาดูสองงวดสุดท้ายเรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ ใช้ หลักแสนนะคะหลักแสนเก้า บวกหลักร้อยหลักหน่วย หลักร้อยนะคะแปด หลักหน่วยห้านะคะ แล้วบวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่หนึ่ง หกนะคะหก แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ เอาละเก้ากับแปดเป็นเจ็ด ห้ากับหกเป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่งนะคะหนึ่งไม่มีคู่ เจ็ดกับหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกไปทีละสองนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะสูตรนี้บวกไปทีละสองนะคะบวกสองบวกสอง บวกสองแล้วก็บวกสองนะคะ ก็จะได้เก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดออกสามหนึ่งนะคะ เข้าสามหลักสิบ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ หลักแสนนะคะห้า บวกหลักร้อยหลักหน่วยนะคะ บวกสามบวกหก แล้วก็บวกหลัก ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะแปด หกกับหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็หนึ่งนะคะแปดกับเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสองแล้วก็สองบวกสองเป็นสี่ นี่เป็นสูตรที่สองนะคะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูงวดแรกนะคะงวดแรกทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่สามหกสองนะคะ ศูนย์หกสองนะคะศูนย์ สองหก ศูนย์สองหกนะคะออกศูนย์หกนะคะเพื่อนๆหลักสิบศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะงวดต่อมาชนกันที่สองแปดสี่นะคะสองแปดสี่ สอง สี่แปด ชนกันที่สองสี่แปดนะคะเพื่อนๆ ออกแปดเจ็ดนะคะหลักสิบเข้าแปด งวดต่อมานะคะงวดต่อมา ทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่สองกับแปดนะคะ แปดกับสอง ออกสองศูนย์นะคะหลักสิบเข้าสองนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะชนกันที่ศูนย์หกสอง หก ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ออกศูนย์หกนะคะหลักสิบเข้าศูนย์ งวดต่อมานะคะ ทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่เก้ากับหนึ่งนะคะหนึ่งกับเก้า ออกเก้าหนึ่งนะคะออกมาทั้งสองตัวเลยนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะงวดต่อมา ชนกันที่สามหก สอง ศูนย์หกสองนะคะ หกศูนย์สอง ศูนย์สองหก ออกสองหกนะคะเพื่อนๆหลักสิบของเราเข้าสองนะคะแล้วก็หกมาด้วยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ ชนกันที่เก้าห้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งห้า ชนกันที่ห้า เก้าแล้วก็หนึ่งนะคะออกห้าศูนย์นะคะ หลักสิบของเราเข้าห้า งวดต่อมานะคะศูนย์กับหกนะคะหกกับศูนย์ ออกหก สามนะคะ หลักสิบของเราเข้าหกนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูสองงวดที่เราคำนวณกันนะคะ เรามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะคะสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ สี่เจ็ดศูนย์สามหก กับ หกเก้าสองห้าแปด สูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด งวดนี้นะคะ หกแปดศูนย์สองสี่ เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ ทั้งสองสูตรนะคะ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วชนกันที่ เจ็ดนะคะเจ็ด สาม ชนกันที่สามกับเจ็ดนะคะ ออกสามหนึ่ง งวดนี้นะคะงวดนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ หก สอง แปด ชนกันที่สอง หกแล้วก็แปดนะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันนะคะว่า หลักสิบของเราจะเข้าหรือไม่ถ้าเข้าเข้าตัวไหนนะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ